สวัสดีครับ อยู่กับช่อง maczoz เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ เราก็จะมาเล่นเกมเดิมนะ ทุกคนอาจจะสงเดี๋ยวใครกัดใครกัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังกำลังเปิดคลิปกำลังเปิดคลิปกำลังเปิดคลิป ติดบีติดบีติดแรงมากติดแรง หลับเลย ตอนนี้นะฮะผมก็ทุกคนเห็นไหมว่าการผมไปเล่นนอกรอบมาฮะ เออ แล้วก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กับครอบครัวใหม่นะ ครอบครัวใหม่ พอดีนะเขา friendly นะคะเขาใจดีกับผมก็เลยจะมาอยู่นะฮะเห็นว่าเขาจะล่าตลอดนะ เดี๋ยวมีคนวางไข่ด้วย ใครวางไข่วะเนี่ย ไข่ใครอะ กิน กินไข่ ไทรเซราทอปด้วย ตอนนี้เราก็จะโตแล้วนะ แต่ตอนนี้ก็โอ้โห ไข่มาเกิดตรงนี้ อุ้ยกินไข่อุ้ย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  บิดแรงมากบิดแรงมาก บิดแรงมากบิดแรงมากโอเคผมส่งหัวใจเผื่อเขาจะไม่กัดโอ้ยบิดบิดบิดแรงบิดแรงมากบิดแรงมาก โอเคบิดหายแล้วฮะเขากัดใครเนี่ย <laughs> แล้วก็ได้อาหารมาอีกแล้ว ได้อาหารแล้วนะ เห็นเห็นว่าเจ้าสไปโนตัวนี้เขาจะล่าให้เราตลอดนะ ตอนนี้ผมก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้ากำลังจะโต ผมเล่นไป แล้วก็มีตัวโดนลงลากลงไปในน้ำด้วยตอนที่ผมยังไม่ได้อัด ที่ตรงนั้นมีครอบครัวกินพืช ไข่มันวิ่งมาเนี่ย ฮะ โอเคนะฮะตอนนี้เขาพูดอะไรกัน โอ้ยเซ็นเซอร์ด่วน โอ้ยอะไรมากัดเนี่ยโอ้ย ไข่มากัดไข่มันกัด แก อะไรเนี่ยจู่ๆมันกัดอะไรเนี่ยฮะ ฮะ มากัดอะไรเนี่ยฮะ กลายเป็นอาหารของข้าเสีย โอ้ไม่อาไม่อา ตอนนี้นะเราก็ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วถือว่าโตเร็วนะฮะเมื่อกี้มีตัวมากัดผมเฉยเลยก็เลยฆ่ามันทิ้งเลย นกอีกาอะไรเนี่ยนกอีกา อุ้ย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 โอ้โหมีแรงมากมีแรงมากตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร มีตัวในน้ำมีตัวในน้ำ โอ้มีตัวในน้ำฮะโอ้โหกัดแรงมากกัดแรงมากโอ้ย อะไรกันนี่ อะไรเนี่ยโอ้โห หิว หิวผมพิมพ์ผมทำโยกิหิวไปก่อน หิว นกอีกา นกอีกา มีคนพิมพ์นกอีกา ลองล่ากินสไปโนลงไป หิวจัง มาบอกที่หิวเผื่อเขาจะล่าให้พี่คนนี้เลือดน้อย โอเคผม เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ จะโตแล้วฮะ โอ้ยใครกัด ใครมันกัดเนี่ย กินน้ำก่อน อ๋อเมื่อกี้สงสัยเขาจะเผลอกดกัดมั้ง สไปโนโอเคตกใจโอเคสไปโนไปแล้ว หิวแล้วอ่ะ หิว หิว หิวจังเลยโอเคร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกำลังจะแปลงร่างนี้ โอเค เรียบร้อยนะผมก็ กลายเป็นอันนี้แล้ว เป็นทีเล็กไวจูจูวี่นะฮะอุ้ยปลาปลาอุ้ยอุ้ยโอ้โหบีเล็กมากบีเล็กมากบีเล็กมาก อุ้ยปลานี่ ต้องหลับ บีจะหาย บีจะหายเร็วขึ้นนะครับถ้าเราหลับเนี่ยเออลืมเปิดคลิปเลยจะมาอันนี้เป็น อี พี สองฮะโอ้โหมีปลาอยู่ในน้ำด้วย <laughs> เขากินนกอีก่อย เรียบร้อยฮะนกนกอีกาโดนกิน ขากิน แต่หิวเหลือเกินผมแบ่งให้คนอื่นบ้างดีกว่าโอ๊ย กัดทำไมเนี่ย โอ๊ยไคจูไคจูไคจูมา เพื่อนหนีเร็ว ฆ่ามัน ฆ่ามัน กัดโดนกันเอง กัดมัน ฆ่ามันเลย เออเออ อาหารของผมอะวันนี้เออเรียบร้อย ผมมีตัวอยู่ตรงน้ำโอ้โห จะไปกินน้ำยังไงล่ะทีนี้ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับครอบครัวนั่นเองครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ ต่างต่างสายพันธุ์นะ ตอนนี้นะคะผมก็เป็นจูวี่แปดเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ไปโน่นตัวเดียว ผมจะให้เขากินนะคะเพราะผมอิ่มแล้วไม่รู้เขาอิ่มแล้วหรือเปล่า เขาน่าจะกินลีลีลีเลือดอยู่กินด้วย เทนอกนอกแล้วผมจะให้เขากินนะคะโอ้โหอะไรเนี่ยไม่รู้โอ้โหเซนเซอร์เซนเซอร์ โอเคนะฮะตอนนี้เราก็ สิบเปอร์เซ็นต์จูวี่แล้วนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวใครกัด เดี๋ยวมีรอยเท้าด้วยใครกัดเนี่ยเมื่อกี้ ผมกัดเลย มีตัวอุ้ยมีสไปโนสองตัวด้วย เฮ้ยแล้วตัวไหนเป็นพวกเราล่ะเนี่ย ไม่รู้นะแต่ตอนนี้ผมเป็นทีเร็กจูวี่วัยตอนนี้สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้ว แต่ตอนนี้ผมหิว ผมกลัวมีตัวอะไรมาโผล่เนี่ยนะเฮ้ยอันโลตัวเดิมหรือเปล่านะ น่าน่าน่าจะใช่ ตัววิ่งมาด้วย Food please.